อัดแล้ว
แอร์หมดเลย
มาเก็บไอ้นี่มาเก็บอันนี้
รอก่อนแป๊บนึงจะพบ
มาแล้วเหรอ
เอาน้ำแข็งไปเก็บสิ
โอ้
มาก็แค่เกมกระจอกกระจอกไม่ต้องกลัวหรอก
โอ้โห
มันกดคลิปอยู่มัน
เฮ้ย
มา
พี่เดี๋ยวพี่หันหน้ามาผม พี่หันหน้ามาผมดิ
กูแค่กดคีย์บอร์ดไม่ก็ขึ้นแล้วเนี่ยเสียงไอ้เหี้ยเนี่ย
เก่งเก่ง
อ๋อด่านที่อะไรนี่
ด่านเดิม
แล้วทำไมมันมืดอ่ะ
เอาทำมาทำมาท
มันมาแล้วไอ้
ไม่แล้วใครมันโยน
ำรอด้วยเรามองไม่เห็น
มันอยู่ไหนอ่ะ
ใครอยู่ใน
แอบในห้องน้ำแอบในห้องน้ำ
เรา
โอเคโอเค แค่มันตายอ่ะ
ผมไง
ผมดิ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้ ลงมาข้างล่างนี่
ตายหมด
ไอ้มึงบ้าวะเนี่ย
เราเตือนเรา
มันดิตูนมันอะ
กูรอดกูรอดกูรอด
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ตัวแม่งโคตรเหมือน
เล่นไงวะ
แรง
เดี๋ยวก็เอกซอ
ใช่วะ
นี่เจอห้องหนังสือเนี่ยมันนะ นี่
ใจหัวเนี่ยไอ้หัวไม่
เคยกรีดเป็นตุ๊ดไหม
นี่ไปโดดเลยให้ขึ้นขีดแดงอ่ะ ไปโดดขึ้นขีดแดง
จะโดนเขียวแล้ว
ไอ้เหี้ยอยู่ในนี้กันหมดเลยสัตว์
เปิดประตูพอดี เฮ้ยอย่าปิด
แล้วมาตามมาตาม
ไม่เฮ้ย
พี่ผมจะกระดาษ
มันไม่มีอะไร
อยู่ด้วย
แล้วเรามาหมกมุ่นกันอยู่ในเนี่ย
อยู่ในนี่หมดเลย
ยกเว้นอิม
เคยอิมอยู่ไหน
เอ๊ะเดี๋ยวพี่ผมกระโดดดูละ
เราออกไปดีกว่าไม่มีอะไรหรอก เคยกรีดเป็นตุ๊ดไหม
เฮ้ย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 
فورتنايت إلى بابا جي.
بابا جي.
بابا جي إلى إكس بوكس سيريس إكس.
بابا جي.
ดูตูดมันดิตูดมันอะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เปิดไฟฉายมีอะไร
แต่เสียงมันมา เฮ้ย เรียบร้อย
รู้ได้ไงวะไอ้ไก่
พอแบบไอเกม
เออว่ะมันก็เหมือน